สวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่กับช่องน้องตั๊กกี้ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งหน้างานนะครับ หลังจากพายุโนอึนออกไปครับ ทางเฮ็ดไว้ครับ น้ำพังลงไปหมดครับ ว่ามันปิ้งทางน้ำลงไปย่างครับ มื้อนั้นจาก เพียงนี่ครับเพียงต้นไม้นะครับขึ้นมาทางนี่ครับ ว่ามีน้ำเลยครับ ฝนตกมามือเดียวครับ น้ำเต็มหมดครับนี่ น้ำเต็ม ข้างๆย่านเดี๋ยวรถ ไปขุดเปิดร่องข้างๆครับเปิดร่องข้างๆอ้อมเลยครับอ้อมน้องเลย ให้น้ำมันไหลลงข้างๆครับ ดินทรายครับเป็นดินทราย ขาวเลยครับ เมื่อนั้นก็จอดไว้ในหนองครับเด มาเอารถขึ้นไป4 ทุ่มครับ4 ทุ่มเดี๋ยวรถขึ้นมาจอดไปข้างเทิงนี่ครับที่แรกเขาเอาจอดไปนี่ฟังในหนองครับ เบิ่งน้ำไหลครับ มือนี่ก็บ้านได้เฮ็ดงานนะครับ ฟ้ายังมืดๆอยู่ครับ เดี๋ยวเขาก็ หาเบิ่งมื้ออื่นก่อนครับมันสิได้เฮ็ดบ่ เพราะว่า พายุยังพันได้ออกอยู่ครับย่านมันตกมาอีกครับ น้ำท่อก็ไหลครับน้ำท่อก็ไหลลงมานี่ครับ รถดำสิลงได้บ่เนาะครับนี่เนาะ เฮ็ดทางไว้อย่างดี หม่องเทก็ว่าสิลงไร่นาครับหม่องเท ว่าสิลงไร่นาก็ จักสิลงได้หรือบ่ได้ครับหรือสิได้ใช้รถมาดันก็บ่รู้ครับ นี่ครับบริเวณที่ขุดเขาครับ ช่วงนี้ครับนี่ ช่วงฟากขี้ดินทรายขาวๆไปหน่อยหนึ่งนี่ครับ เราจะขุด บางหันมันแห้งครับนี่ล้อนี่แห้งหมดเลยครับนี่ ล้อน้ำนี่แห้งหมดเลยครับ มีน้ำยาได้ลุยน้ำขุดก่อนอยู่ครับนี่ ทางขึ้นก็เฮ็ดไว้บักอย่างดีครับ เจอพายุมา ดีเปชันครับมาพังทลายทางเขาเทหมดเลยครับ เดี๋ยวยับรถเขาขึ้นไปไว้ข้างโน้นผมก็ครับ บางทีน้ำมันเซาะลงมานี่รถมันสิตกลงไป นี่หนองครับเดี๋ยวยับ ก็ไปจอดไปข้างโน้นครับ ฝนตกน้ำเต็มเลยเมื่อวานเนี่ย เฮ็ดบ่ทันได้ มือรุ่นก่อนหาฝนเศร้าก่อนนี่
ท่านได้เศร้าดอกมันสิมาอีก หลังวันที่
มาอีกครับฝนลิ้นมาอีกแล้วครับ เริ่มลิ้นมาอีกแล้วครับฝน อ้าวกุญแจคือเปิดยากแค่เนาะ เดี๋ยวยับขึ้นไปไว้ข้างโน้นครับ อุ่นเครื่องไว้จะเข้าครับ นี่ครับเพื่อนไม่ฮักไส้นี่ครับนี่ ไม่ฮักขาดไส้นี่ครับติงมองเลย มุมนิดนึงครับนี่ อันนี้ห้องนิดนึงครับ เสียโสมเลยครับ เหยียบว่าคุ้มค่าครับ เกือบได้เสียเงิน ซื้อกระจกครับ ไปเฮ็ดงานมือนะครับ ไฟหนาคือว่าติดเนาะครับไฟหนา เป็นหยังนอนคือว่าติดนอนนี่ไฟหนา เดี๋ยวอยู่กดจักหน่อยครับ ขึ้นไปจอดไปเทิงโน่นครับดีกว่าครับ มองนี่มันใกล้ น้ำโพดครับ มันใกล้ เป็นโซครับข้างหลังรถนี่ โซปีนแล้วครับโซปีน ลอง ตอนไปขางไอ้ก้อนครับเนี่ยขางเข้าไปแล้วก็ยังมีโฮมครับ ก็ได้ส่วนเงาครับ นี่คู่นี่ก็สิเดี๋ยวออกครับนี่ คู่นี่ยังเสมอกับลาดยางครับนี่คู่นี่ มันเป็นคู่ม้วนก้อนมาเฮ็ดไว้เป็นคู่ใหญ่พอครับนี่ สิเดี๋ยวออก หมดเลยครับคู่นี่ ในก็สิได้แต่งแล้วครับเป็นขี้ดินทรายมันบ่ค่อยอยู่ครับ ขี้ดินทรายหลายครับข้างใน เดี๋ยวมาเบิ่งบอนเทครับมันสิเทได้บ่บอนเทเฮา มือนั่นแห้งครับบอนเทนี่ มือนี่ก็พอซุ่มๆครับ มีน้ำหงน้อยๆครับ น้ำหงบ่น้อยครับเกียร์นี่มันน้อยอยู่ครับเกียร์เต็มเลยครับมีแต่น้ำ ยาโน้มรถไถอยู่ครับ รถไถมาดันลงน้ำครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณที่เขามารับชมช่องน้องตั๊กกี้ครับ เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ